อ่าสวัสดีครับพบกับพวกเราครับกับรายการทีวีในแม็กนะครับคราวนี้พบกับเกม Borderlands นะครับ
เฮฟวี่ไนแม็ก
เอ่อนี่ multiplayer นะครับสามคนแล้วเล่นได้มาไกลขนาดนี้นะครับก็มาไม่ไกลมากครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ครับผมแขกรับเชิญเอ้ยไม่ใช่แขกรับเชิญพิธีกรเป็นใครบ้างครับ
metal ครับผม
โอ้เจ้าเก่าครับเล่นเป็น
kaiser ครับ
โอ้โหใครไหนใครเธออยู่ไหน
ได้กูได้เล่น
มันกระโดดเล่น
ครับผม
สักที
โอ้ย
กูได้เล่นสักที
ครับผม metal นะครับเป็น metal นะครับรับบทเป็น hunter นะครับนักล่าครับแต่ kaiser เป็น soldier นะครับผมเป็นอเล็กซานเดอร์ผมเล่นผมรับบทเป็นบิกนะครับ
ผมรีบครับผม
Berserker ครับ
ขึ้นรถมาไอ้น้องขึ้นรถ
อ้าวแวน
เดี๋ยวพี่จะพาแว่นแล้วแมนแมน
<laughs> ครับผมตอนนี้รู้สึกจะอยู่กับด่านที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ครับมันเป็นด่านให้เรา
แมน ไปไหนต่อวะทางนี้เนาะ
จำชื่อด่านไม่ได้
ขับรถนะครับสู้กับ
เดี๋ยวพี่แว่นหน่อยน้องเอ๋ยทำ
สู้กับพวก เฮ้ยเหี้ยรอกันบ้างดิเออ
โอ้บอกงู
ผม ได้ฆ่า bandit ทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอ bandit เลยครับข้างล่างโหมคันหน้ามึงรีบเหรอ มึงรีบเหรอคันหน้า
กูล็อกมา หนุ่มพาดิฟก้า
โอ้ โห
ไอ้กูพาดิฟ
เฮ้ยเห็นฉากที่ถึง Star Wars เฮ้ยหา bandit ให้เจอหา bandit ดิ
ตรงไหนอะ
เอ้า
มอนอะหาไม่เจออะ
เอาเอางง งงกันใหญ่เอ้ยเจอทางวิบากน่าลอง
พ่อง
โอ้ขับบนน้ำได้
น่าลอง น่าลองก็ผม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอเจอแล้ว
เจอก็เจอไป
เอ้าไม่มา
เตรียมเหินอยู่
วิบากมันกูจะเหินเหา
ยังไม่เจออ่ะเหี้ยโอ้ย
พุ่งไปเลยโว้
โอ้ไปเลย
เออคลิปนี้จะดูไร้สาระอีกหน่อยนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ไม่มีเหี้ยจะขับรถนะฮะ
แฟตแดดดิฟสายฟ้า
เฮ้ย
แหมเอ้ยเจ็ดรถเดียว
อุ้ยอุ้ย นี่มึงเล่นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนี่ไต่
เจอตรงไหนอะ เจอตรงไหน
ยังไม่
มาจะลุยแล้วเจอตรงไหน
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงตรงนู้น
ตรงไหน อ้าวไปตรงนู้นอีก้
โอ
โอ้
นี่นะครับนี่คือเกม Borderlands นะครับ เกมนี้ก็ภาพก็ จากที่บอกไปเฮ้ย
ภาพมันเฮี้ยไปนิด
กูหาไม่เจอเฮ้ยเลเซอร์วะเทค
เอ๊ะจะมาไป
แม่งเป็น demo อะ
เฮ้ย เหี้ยแม่งอยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจออะ เฮ้ย เด็กแว้นหาย
บุ้นโอ้ยติดติดติดหิน โอ้ย
ยิงกันเองแม่งไม่สนละ
โอ้ย
เฮ้ยอย่าไล่
อเล็กซานเดอร์โอ้ย
อย่าไล่กู
หินเอ้ยเอ้ยยิงดิกูมองทางไม่เห็น
เราต้องหลบเราต้องหลบด้วยความเร็วสูงครับ
จะวิ่งตามฆ่ามัน คิวมัน
เฮ้ยตกฉากไอ้เหี้ย
ก็งั้นกูก็ไม่ไป
ระเบิด ระเบิด
กูฉลาดพ้อ
โอ ย เหี้ยกูไม่เหี้ยกูโง่เลย
น่าสงสาร
แล้วแบนดิตอยู่ไหนอะ
โอ้ตัง
โอ้ยเหี้ยอย่ายิงมั่วดิวะ
ผมไปแล้วครับ
เออรู้สึกรู้สึกผมจะบอกว่าก่อนถ่ายคลิปนี่จะเจอเป็นเด็กเป็นแสนนะครับ
ทำ <laughs> ไมตอนนี้ไม่ไม่เจอวะ เฮ้ยลองไปลองไปดูตรงนู้นดิ
ตรงนี้มีจุด save แล้วก็จุดเบิกรถช่างมันเถอะ ไปต่อเลย
ดูจุดเบิกรถอะจุดเบิกรถอาจจะมี bandit อยู่ bandit จะไปอาจจะไปเบิกรถก็ได้
อย่ายิงทาง
นี่ไง
ตรงไหน
โอ้ยเฮีย
จะไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
ให้เข้าไปฆ่าไอ้สัตว์
เข้าไปเหรอแล้ว
เออ
แล้วเบิกรถมาทำมะเขือเปราะอะไร ข้างมันจะข้าง
กลัวปืนยัดรูแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงเข้ามาตรงนี้ดิ
เฮ้ยเจอรถปะวะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
เอ้าเหี้ย bandit มันยังไม่คึกมันยังไม่ออกมาเบิกรถอ่ะ
ออกมาสิวะ
เรียกมัน เรียกเอาเบิกรถดิ
ออกมาสิ งอกม
เฮ้ยใจเย็น
งอกมาสิวะ
บอกว่าใจเย็น
เฮ้ย ไอ้ kaiser
ใจเย็นใจเย็นบอกใจเย็นใจเย็นดิวะ
ใจเย็นดิ ใจเย็นเนี่ย kaiser ใจเย็น
ออกมาสิวะ มาดงแบนดิกแล้วมึงออกมาสิวะ อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยออกไม่ได้
เออ
no no no
เฮียรีบโกย
ที่ไหน เดี๋ยวเคลียร์ให้ผมมีสไนสอง
เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยอาเบะอาเบะอ้ายอาเบะอาเบะ
เอาเบเอ้ยขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเฮียเอ้าเฮียวิ่งหมด bandit ตัวแรกคิวไปแล้วนะครับ
มึงไม่ขึ้นรถวะ
มึงขับรถที่กูขึ้นดิ
เฮ้ยมึง
หวยเอ้ย ไปเลย
บอกให้วิ่งไงบอกให้วิ่ง
แม่งจอดไอ้เหี้ย
อะไร
เลือดกูไอ้เหี้ยยิงกูบินเลยนะมึง
คนไทยบินได้
โอ้ หวยเอ้ย
อืมวันนี้เราก็จะได้เห็นคนไทยบินได้นะ เขารู้เขารู้เขารู้
เอ้ยจริงมันต้องโผล่มาจากช่องนี้ bandit อะ
ยิงแม่งยิงยัดรูดิยิงยัดรู
You are any fun about Bonti
ยิงยัดรูเข้าไป
มึงเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
ขับไปขับไปเออตรงนั้นแหละ
ขับพ่อมึงกูจะเข้าไปยังไง เฮ้ย
มึง
นั่นแหละ
ยิงยัดรูยิงยัดรู ยิงไปเลย
ให้กูสดเนี่ยนะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พวก sniper มึงเข้ามาที่มึงอยู่ใน ฮัตเตี่ยมึงเหรอ
ได้ได้มีสไนจัดให้
snipe นะตอนนี้โอ๊ยกูตายครับซอยคอยแน่
เกิดไปถ้ามึงอ่ะ โอ้ยอีเหี้ย
ล็อกเกอร์ลันเชอร์
กูเกิดใหม่อีกแกไอ้เหี้ย
ขอโทษนะครับพี่ออยเอามุกมาใช้หน่อย
เกิดไหนวะเนี่ยเอาเกิดตรงนี้ ขออภัยพี่ออยยืมมามุกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ launcher หน่อยนะคะ
ล็อกเกอร์ลันเชอร์
โอ้โหเป็น
คุยอาเบะ
เป็นฝูงเลย
no
มันไม่มันไม่เอามันไม่ออกมา
แม่งขี้เกียจด้วย
โอ้ยโดนตุ๋ยข้างหลังนี่เองช่วยด้วยโน
เฮ้ย
โน
คลิปที่แล้วนะครับมีคนมาด่าว่าพวกปัญญาอ่อนนะครับไอ้ที่ปัญญาอ่อนแล้วมึงจะดูทำสเตนเลยครับมึงก็ออกไปเลยนะครับ
โน
เอามึงปัญญาปัญญาอ่อนมึงก็ออกไปเลยนะครับ
โอ้เอ้าบิน
วิ่งครับผม
กูล็อกเหี้ยยับยับยับ ต่อยกับพ่อกูเปล่า เคนชิโร่ ต่อยกับพ่อกูเปล่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะต่อยกับพ่อ
ไปแดกเอาไปกินเอาไปกิน
อัปคัต
เอาไปกิน
พี่กูมึงต่อยกูเปล่า เคนชิโร่มาดาวเหนือ เล่นไปเล่นมาแลดูใครเดดไอแลนด์นะฮะ ป้อมใครยืมหน่อย
ป้อมกูนี่แหละฮะ Rocket Launcher
โลดดิ เดี๋ยวดิ
โอ้ยกูตาย
ไปตายซะมึงอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยระเบิดระเบิดโนระเบิดโอ้ยเหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกล้าขับรถกูหนีกูไปไหน
เอารถ เฮีย เอาขับตาม
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันไอไอ bandit ไปไหนหมดวะที่ขับไอ้นั่นอะ
มามามาออกมาออกมาออกมา
ฆ่าไปแล้วเจ็ด
ออก ออกมาเดี๋ยววะ
ฆ่าไปได้เจ็ดนะครับ
เฮ้ยอย่ายิง
ยิงล้วนๆนะ ออกจากรถเถอะ
เออส่องส่องไฟไว้ส่องไฟไว้ กำลังสว่าง โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ
โอ้ไอ้เหี้ยเมา เฮ้ยโหระบบเกมเนี่ยครับชื่อทำชื่อคุณ metal ได้เท่มาก ไอ้เหี้ย kaiser เอารถมาอุดตรงนี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
กูป๊อปเอ้ยกูล็อก
ปืนยิงเหรอ
ป๊อป
ปืนยิง
อี Rocket Launcher เอายิงไม่โดนอีก
มาไอ้ฮอกเอานี่ไปแดกเออ เออ เออ
กูรอกูวักก่อนละ กูวักอีกแล้วครับ
ตกใจ
กูวักอีกแล้วครับ ว้า อยากเฮชิโร่เฮชิโร่ ให้นกอ่ะนกไม่มาช่วยนกอ่ะ no kaiser ช่วยที kaiser
Rocket Launcher อ่ะมาช่วยแล้วเอา
เร็ว kaiser Fight for your life kaiser มาช่วยกูที
เอาเหมือนกันเลย
เอา
เฮีย kaiser มึงไม่ช่วยกูเฮีย มึงรีบ warp กลับเหลือเกิน กูไปด้วย คลิปนี้ผมเข็ดแล้วครับผมจะไม่อัพ เอช ดี แล้วคลิปนี้
ทำไมอ๋อมันทำให้เครื่องช้า
กระตุก ใช่ครับ kaiser มึงสดอีกอะ เฮ้ย
No ไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
มันโผล่มาได้ไงวะน่ะ
ล้อมันไก่เลย
นี่คือเกมนี้จะมีระบบการช่วยกันนะครับ ถ้าเราเพื่อนเรา โอ้ยแม่ง The Matrix ไอ้เหี้ย แม่งมึงไม่เก่ง
ถ้าเพื่อนเราเป็นไก่ก็เราก็สามารถฆ่าเพื่อนได้นะครับ ด้วยการเอาปืนใหญ่ยิงยัดตูดมันนะ
<laughs>
มันจะตายทันที เหี้ยมันมันไม่ตายวะ
ไม่จะตายธรรมดาครับ
ช่วยด้วย
ของ The Matrix เหรอไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวดี kaiser กูฮิวก่อน
ของเป็น The Matrix เหรอ